โอ้ ปากใต้บ้านเรา โอ้ปากใต้บ้านเราแม่น้ำภูเขาทะเลกว้างไกลอย่าไปไหน กลับใต้บ้านเราอย่าไปไหน กลับใต้บ้านเรา
แหมคุณผู้ชมฮะ ทั้งสายน้ำและขุนเขาที่ทอดยาวสุดลูกหูลูกตา บรรยากาศช่างสวยงามน่าหลงไหล นี่แหละฮะ คือความน่าอัศจรรย์ของท้องทะเลไทย แต่ไงสีหน้าของคุณจักรเพชรถึงได้เศร้าสร้อย ดูไม่มีชีวิตชีวาเลย อาจเป็นเพราะกำลังคิดถึงน้องเอ๋ยภาวินี พิธีกรคู่จิ้น พิธีกรคู่ใจ ที่ครั้งนี้ไม่ได้มาด้วยกันหรือเปล่านะฮะเนี่ย คงต้องให้เวลาคุณจักรเพชรได้ทำใจ ทบทวนอยู่กับตัวเองสักพัก แต่ความสนุกยังคงเดินหน้าต่อ และที่แรกที่ทีมงานยิ้มมุมปากเสาร์อาทิตย์พาคุณผู้ชมมาท่องเที่ยวในวันนี้ก็คือ สันหลังมังกร จุดเนี้ยเป็นแหล่งท่องเที่ยวใหม่ของจังหวัดสตูล คล้ายๆกับทะเลแหวก แต่เจ้าสันหลังมังกรเนี่ยมีความยาวถึง 4 กิโลเมตร เป็นทะเลแหวกที่ยาวที่สุดในประเทศไทย สถานที่สวยๆแห่งเนี้ยมีตำนานเล่าขานกันว่า เมื่ออดีตการสัตว์ในตำนานสองเผ่าพันธุ์ คือพญาครุฑแห่งเมืองลังกาวีประเทศมาเลเซีย กับพญานาคของประเทศไทยที่บ้านปากงูอำเภอละงู ได้ต่อสู้กันกลางท้องทะเลแห่งนี้ ครั้งนั้นพญานาคเป็นฝ่ายพ่ายแพ้ แต่ก่อนจะสิ้นใจได้ตั้งจิตอธิษฐานว่าขอให้ดวงวิญญาณได้อยู่เพื่อปกป้องรักษาสถานที่แห่งนี้ตลอดกาลจึงเกิดเป็นสันหลังมังกรที่สวยงาม อย่างที่คุณผู้ชมเห็นอยู่นี้แหละครับ หลังจากชมความงดงามของสันหลังมังกรกันแล้ว ทีมงานแวะมาดูอาการคุณจักรเพชรว่าเป็นยังไง อยู่คนเดียวจะทนแรงคิดถึงไหวหรือฮะ ป่านเนี้ยโดดน้ำฆ่าตัวตะอะอะอ๋อ ที่แท้ก็มาเดินควงสาวอยู่ตรงนี้นี่เองล่ะฮะ
สาวสตูลที่ฉันหมายปอง ไม่เคยคิดลองน้องเป็นของเล่น กว่าประจักษ์ความรักยากเย็น เธอคงมองเห็นรักเป็นฉันใด
สันหลังมังกรของที่นี่นะครับเป็นสิ่งที่อัศจรรย์ทีเดียวนะครับเป็นที่ประทับใจของนักท่องเที่ยวนะครับจะเป็นทะเลแหวกทั้งสองฝั่งตรงกลางนี้จะเป็นไม่ใช่ทรายนะครับแต่จะเป็น หอยที่ ละเอียดแล้วก็หาดูและดูชมได้ยากเลยนะครับผมเคยเข้าไปแล้วครับจับเข้าไปดูจะเห็นหอยนะครับไม่ใช่ทรายซึ่งเป็นสิ่งที่อัศจรรย์เป็นสิ่งที่ประทับใจของนักท่องเที่ยวมากเลยนะครับในเรื่องของสันหลังมังกร นะครับผมเชื่อมั่นว่าคนที่มาเที่ยวที่นี่นะครับจะต้องมีความประทับใจแล้วก็ทึ่งในสันหลังมังกรที่นี่นะครับ
เห็นคุณจักรเพชรยิ้มได้ทีมงานก็ดีใจเลยขอปล่อยให้คุณจักรเพชรดูใจ พูดคุยทำความรู้จักทีมงานพาคุณผู้ชมมาอีกหนึ่งสถานที่ซึ่งอยู่ไม่ไกลจากสันหลังมังกรที่นี่คือเกาะกว้างหรือที่เรียกอีกชื่อหนึ่งว่าหาดหินเหล็กเป็นความมหัศจรรย์ของธรรมชาติที่สรรสร้างแนวหินรูปร่างสี่เหลี่ยมถึงหกเหลี่ยมเรียงรายอัดแน่นจนกลายเป็นเนื้อเดียวกันรอบเกาะสวดทรงรูปร่างแปลกตาห่อหุ้มด้วยวัตถุสีดำคล้ายเหล็กซึ่งชาวบ้านแถวเนี้ยเชื่อว่าบนเกาะแห่งนี้มีแร่เหล็กฝังอยู่ในก้อนหินจึงเป็นที่มาของชื่อว่าหาดหินเหล็ก
และนอกจากนั้นในที่ท่องเที่ยวที่ใกล้สันหลังมังกรนะครับก็จะเป็นหินที่กลายเป็นเหล็ก ซึ่งหาดูหาชมได้ยากมากเลยนะครับผมเชื่อมั่นว่านักท่องเที่ยวที่เคยไปเที่ยวมาถ้ามาที่นี่แล้วรับรองว่าท่านจะต้องประทับใจอย่างแน่นอนในสิ่งที่ท่านพบเห็นดังนั้นก็เลยขอเชิญชวนให้นักท่องเที่ยวได้เข้ามาเที่ยวรับรองว่าท่านจะมาท่องเที่ยวด้วยความประทับใจและก็คุ้มค่าอย่างแน่นอนครับผม
อยากให้คุณผู้ชมได้มาเห็นกับตาว่ามันสวยงามจริงๆครับหน้าหนาวปีนี้ไม่รู้จะไปเที่ยวไหนลองมาเที่ยวที่สันหลังมังกรและหาดหินเหล็กจังหวัดสตูลกันนะครับรับรองว่าไม่ผิดหวังอย่างแน่นอนการเดินทางมาชมก็ไม่ยากเพียงแค่นั่งเรือจากท่าเรือบ้านบากันเคยตำบลตันหยงโปอำเภอเมืองจังหวัดสตูลใช้เวลาประมาณครึ่งชั่วโมงก็จะได้มาสัมผัสความงดงามอย่างเต็มอิ่มเลยล่ะฮะ ว่าแต่ใกล้ค่ำแล้วคุณจักรเพชรจะเป็นไงบ้างตามไปดูกันดีกว่าครับผม ด้วยความหล่อระดับซุปตาอย่างคุณจักรเพชรมีหรือฮะที่สาวๆจะอดใจไหวว่ากันว่าหญิงคนไหนที่ได้สบตาเป็นต้องหลงเสน่ห์ทุกรายเลยล่ะฮะจริงไหมเนี่ย และร้านที่คุณจักรเพชรกำลังอร่อยกับมื้อค่ำแสนสุดพิเศษอยู่นี้ก็คือร้านอาหารน้องหนีร้านที่มีชื่อเสียงเรื่องความอร่อยเป็นที่รู้จักกันดีของชาวจังหวัดสตูลจะสมคำร่ำลือขนาดไหนตามไปชิมกันเลยดีกว่าครับ และเมนูที่ทางร้านน้องนีภูมิใจนำเสนอในวันนี้ก็คือ ยำผัก3อย่างเป็นเมนูเพื่อสุขภาพที่ขึ้นชื่อของร้านวิธีทำเริ่มจากใส่หัวกะทิที่คัดสรรมาเป็นอย่างดีตามด้วยมะพร้าวคั่วเพิ่มความมันเติมรสชาติด้วยหอมแดงซอยและพริกขี้หนูสวนใส่น้ำมะนาวลงไปต่อด้วยเม็ดมะม่วงหิมพานต์ปรุงรสด้วยน้ำตาลน้ำปลาคลุกเคล้าให้เข้ากันแล้วก็ใส่กุ้งสุกและที่ขาดไม่ได้พระเอกของเมนูนี้ก็คือถั่วพูผักกูดและหัวปลีคลุกเคล้าให้เข้ากันอีกทีก็เป็นอันเสร็จสิ้นกับเมนูที่ชื่อว่ายำผัก3อย่างสูตรเด็ดร้านน้องนียังไงล่ะครับคุณผู้ชม
ความโดดเด่นนี้ก็คือว่า ถั่วพูเนี่ย มันจะมันนะครับในตัวมันเองหัวปีนี้ก็มันเหมือนกันนะครับผักกูดเนี่ย จะออกมานิ่มๆนะครับเพราะว่าผักกูดเราเนี่ย เราจะลวกก่อนจะใช้ความโดดเด่นอีกอย่างก็คือกุ้งสด กุ้งสดเราใช้กุ้งธรรมชาติ แล้วก็หัวกะทิ นะฮะสูตรเครื่อง ยำ3อย่างนี้จะเป็นสูตรของทางร้านเองนะฮะ ซึ่งไม่เหมือนกับร้านไหนนะครับบางร้านก็ใช้น้ำพริกเผาแต่ที่นี่ไม่ นะครับเป็นเครื่องที่เราใช้ผัดเอง ผัดขึ้นมาเองนะฮะ
นอกจากเมนูแนะนำในวันนี้แล้วยังมีเมนูให้พิธีกรของเราได้ลิ้มรสความอร่อยกันอีก2เมนู
เราใช้ ปลากระพงธรรมชาตินะ ปลากระพงทะเลอ่ะเพราะว่าเดี๋ยวนี้ปลากระพงทะเลเราหาทานยากนะฮะ แล้วก็ความสดของปลานะ แล้วก็บวกกับ พวกเครื่องปรุงที่โดดเด่นนะฮะ รสชาติจะออกจัดจ้านนะครับแล้วก็ จะได้ ความหวานของเนื้อปลา นะฮะความหวานของเนื้อปลาแล้วก็ความหอมของ ใบโหระพาที่เราใส่ไปนะฮะแล้วก็ จะออกเผ็ด แล้วก็ออกหวาน ของเนื้อปลาที่ออกมากุ้งผัดกะปิสตอเนี่ยเราจะใช้กุ้งธรรมชาติเหมือนกันนะฮะเป็นกุ้งแชบ๊วยทะเลนะครับแล้วก็ ความโดดเด่นนี้ก็คือว่ากะปิเราใช้กะปิของ ระนอง นะฮะ ความมันจะหอมกะปิระนองกับกะปิชุมพรเนี่ย ความหอมของกะปิเนี่ยจะหอมมากนะครับแล้วก็ผสมกับ พริกขี้หนูซึ่งปักใต้เนี่ยพริกขี้หนู จะต้องมีเกือบทุกเมนูเลยนะฮะ
งานเนี้ยดูจากสีหน้าพิธีกรของเราในวันนี้แล้วต้องบอกว่ารสชาติอาหารคงจะถูกปากถูกใจอย่างยิ่งก็ดูสิครับเล่นกินอย่างเดียวไม่พูดไม่จากันเลยสักคำ
ขับรถตรงมานะครับขับรถตรงมาจากตัวเมืองหาดใหญ่เข้ามาในเมืองสตูลนี้ตรงมาอย่างเดียวจะผ่าน เสาเขาเรียกเสามังกรนะครับเห็นเสามังกรแล้วก็จะเห็นศาลเจ้าจีนนะครับเลี้ยวซ้ายมาประมาณสัก300 เมตรนะฮะ แล้วก็จะเห็นตึกสูงๆสีขาวๆตรง ขวามือนะครับเลี้ยวขวามาข้างตึกนั้นเลยนะครับตรงนั้นจะเป็นศาลจังหวัดสตูลนะครับมีทางแยกหน้าศาลจังหวัดสตูล เลี้ยวมาขวามือ จะเห็นป้ายร้านน้องนีชัดเลยฮะ
เป็นยังไงบ้างคะคุณจักรแพทย์คะสำหรับรสชาติของอาหารมื้อนี้
ครับเผ็ดสมชื่อผมเลยฮะ
จักรแพท
อ๋อไม่ใช่
จักรแพท
นึกว่าเผ็ดอ๋อ
เผ็ด
อ๋อเผ็ดก็คือเพชร
ค่ะแพทก็คือรสชาติอาหารที่เผ็ดและจัดจ้าน
อ๋อแต่ไม่เกี่ยวกับจากเพชร
ไม่เกี่ยวกัน
ครับแล้วคุณปีมนัสล่ะฮะทำไมถึงชอบมาร้านนี้ครับ
จริงๆเราร้านนี้เนี่ยนะคะก็เหมือนอย่างที่เรารู้ว่าเปิดมานานแล้วแล้วก็เป็นอาหารที่รสชาติถูกปากของชาวพื้นถิ่นในจังหวัดสตูลเขาก็เลยได้รับความนิยมแล้วก็ถ้าเกิดว่ามีนักท่องเที่ยวหรือใครที่ว่าเดินทางมาเที่ยวจังหวัดสตูลเขาก็อยากที่จะมาลิ้มลองรสชาติอาหารของที่นี่ค่ะ
เพราะฉะนั้นครับคุณผู้ชมคนไหนที่มีโอกาสมาเที่ยวจังหวัดสตูลก็ลองแวะมาลิ้มลองแบบที่คุณปีมนัสแนะนำไว้ก็ได้นะครับ
ค่ะ
วันนี้ขอบพระคุณพิธีกรรับเชิญมากนะครับคุณปีมนัสมนัสวินนะครับขอบพระคุณมากครับ
ขอบคุณค่ะ
ยิ้มมุมปากเสาร์ที่สัปดาห์หน้าจะมีที่เที่ยวที่กินที่ดีๆดังๆไหว้พระขอพรมาฝากกันต่อแต่ว่าวันนี้เวลาหมดแล้วลาคุณผู้ชมไปก่อนนะครับพวกเราสองคนพร้อมทีมงานลาแล้วครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
การมาเยือนจังหวัดสตูลในครั้งนี้บอกได้เลยว่าสนุกมากๆ แต่ดูเหมือนว่าคุณจักรเพชรยังไม่อยากกลับ ไม่รู้ว่าอยากเที่ยวสตูลต่อ หรืออยากจะอยู่ต่อกับพิธีกรรับเชิญกันแน่ เอาเป็นว่าสัปดาห์หน้ายังมีสถานที่ท่องเที่ยวที่น่าสนใจของจังหวัดสตูล รวมทั้งอาหารดีอาหารเด็ดที่เป็นเอกลักษณ์ของชาวมุสลิมให้ชมกันต่อ อย่าลืมติดตามชมในอาทิตย์หน้านะครับ
ของคุณปีมนัสพิธีกรรับเชิญของเราในวันนี้นะครับวันนี้ขอบพระคุณคุณปีมนัสมนัสวินมากนะครับที่มาร่วมเป็นเกียรติรายการในวันนี้นะครับแล้วพวกเราจะมาเจอกันใหม่อีกเนี่ย
ขอบคุณค่ะ
<laughs> วันนี้พวกเราสองคนพร้อมทีมงานลาคุณผู้ชมก่อนไปก่อน โอ้อะไรนี่
<laughs>
จะล่มตั้งแต่แรกแล้ว โอ้อยากจะมาลิ้มลองอาหารแบบใต้ๆจัดจ้านแบบนี้
ค่ะ
ก็ลองมาแบบที่คุณมนัสวิน
เอ้ยพี่ <laughs>
<laughs>